สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็หิวอีกแล้วนะ เราวันก่อนคือเราไปDON DON DONKI สาขา The Market มา แล้วก็ซื้ออันนี้มาด้วย มันคือ Yopokki Cheese Topokki เราซื้อมาในราคา 55 บาทนะ ด้านหลังห่อเขาก็บอกวิธีทำมา เดี๋ยวเราลองมาทำกันดีกว่า เริ่มจากตัดห่อก่อนเลย ด้านในมันก็จะเป็นแบบนี้ มีต๊อก แล้วก็มีผงชีสด้วย เขาบอกว่าให้เอาต๊อกกับซอส แล้วก็น้ำ60 มิล เทลงไปในหม้อแล้วก็ต้ม จัดไป เทใส่หม้อเลย ชีส หอมดี น่ากินมากจ้ะ น้ำ60 มิล เท เรียบร้อย ไปต้ม ระหว่างนี้เราก็จะรอให้มันสุกแล้วก็เข้ากัน เราก็จะกวนใช้ช้อนนี่แหละ ไม่งั้นเดี๋ยวผงชีสมันจะไม่ไปผสมกับน้ำอ่ะ เมื่อกี้ยังเป็นผงๆอยู่เลยใช่ไหม เราว่ามันก็โอเคแล้วแหละ ปุ๊บ ปิดเตาแล้วไปจัดจานกัน เทลงจาน มันออกจะหนืดๆนิดนึง คือมันมีชีสติดเต็มเลย แล้วก็ขูดขูดมัน มันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ ชีสอย่างเยิ้มเลย น่ากินน่ากิน ถึงเวลาชิมแล้ว ใช้ส้อมจิ้ม อร่อยนะ คือตอนแรกอะนึกว่ามันจะจืดกว่านี้ เพราะว่าแบบ ต้องเข้าใจว่าชีสบางยี่ห้ออะมันจะจืดมาก เราก็เลยไม่รู้ว่ายี่ห้อนี้จะจืดหรือเค็ม ซึ่งอันนี้เราว่ามันเค็ม ซึ่งเราชอบเค็มอะใช่ไหม มันก็แบบ ก็อร่อยดีอะ อร่อย ผ่าน อร่อยมาก ตบมือสิ เดี๋ยวเราไปกินก่อนแหละ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย ก็คือจะให้ดูว่ามันอร่อยจริงๆ ดู หมดจาน หมดเกลี้ยงเลยจ้า